ให้นี่
ออกกะตีออกละตีน้ำยาออกละตีเท้า
ออกแล้วมันสิบกหมดละ
อุ้ย ยินมายินมา
น้ำยาวิเศษได้ดิ
อุ้ยสมุนไพรอ่ะอ่ะ
สมุนไพรได้มาจาก
ต้องกอง
ประเทศฟินแลนด์หมดเลยนี่
น้ำต้มเห็ดซากา
พูดไปน้ำซ่านี่
อุ้ยเท่า
นี่แหละฝรั่งเขาเจ้ากินแท่น้ำซ่าต่อเฮ็ดอันนี้
พอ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  นี่แหละสมุนไพร กินก้อนลงไปมัดเข่าเท่าหน้าหนาวต้องกินแบบนี้แหละป้องกัน วัด
กินแล้วก็คันกินนี่เตรียมสิ่งที่พร้อมเด้อ เหี่ยวอยู่หมดมื้อเฮ็ดอันนี้
เตี้ย
เออ
ไม่ยาก
กินแล้วเหี่ยวดู
พอพอพอลดแล้วโอ้ย พูดน่ะน้ำซ่า น้ำต้มเห็ดซาก้า
อืม
พ่อยายตาไปได้มาแต่สมัยเราไปเก็บหมากไม้ฟินแลนด์พี่น้องเอ้ย
นี่ วานหมดล่ะมันลักเลีย
เมืองเนี่ย เนี่ยเห็ดซาก้าเด้นี่
มันอยู่มันอยู่น้ำต้นสนน้ำมันต่อ
นี่เอาเก็บไว้เท่าได้กินอีกหลายปีอยู่
ฝรั่งแพงแพง
อุ้ยเอาเอาเจ้าแก้วนี่เอา
อืม
กินแล้วจังลงไปมัดเข่าอากาศมันหนาวแห้งพี่น้องเอ้ย หาน้ำซ่ากินบำรุงสุขภาพก่อน
แต่ถ้าได้ไปอีกปีนี่สิเอามาได้หลายอยู่
เป็นรสชาติได้เถอะ
มันสิก็คือน้ำซ่าล่ะแต่ว่ามันเหี่ยวดูรสมันก็ บ่เฟียนบ่หยังดอกหอมๆ
เรื่องคอยไปเสิร์ชเบิ่งใน Google เขาว่าป้องกันฮอดมะเร็งได้เด้
เออป้องกันฝรั่งมันว่าป้องกันมะเร็งอะไรใน Google อืม
นี่นี้คอยอ่านสรรพคุณแล้ว
โลละแพงไงโลละบ่แม่นถูกๆเด้นี่เป็นหมื่นเป็นหยังพุ่นเด้
เออเออเออ
ฝรั่งเขาแพง ไปใส่เอาของเขาตัวนี้
กินเป็นน้ำซ่า
อืม
น้ำเห็ดซาก้าสมุนไพรชั้นดีชั้นเลิศ
นี่คันเขาพ่อเฮ็ดเขาตัดต้นไม้กันพ่อเฮ็ดนั่นนี่เขาก็บ่ตัด
บ่
ปล่อยไว้
มันอยู่น้ำต้นนี้ยังเถ่า
สวนน้ำมัน
สวนน้ำมันบ่
อืม
อุ้ยมันเกิดอยู่ในเมืองหนาวติเฮ็ดอันนี้
เฮ้ยอยู่กับหนาวครับเดี๋ยว
เมืองเนี้ยมันเป็นปูดเด้มันเป็นปูดขึ้น
คล้ายๆปูนไม้
คล้ายๆปูดไหมแต่ว่าบ่แม่นแต่ว่ามันเป็นเป็นปูดขึ้นจังซี่ อุ้ยอากาศหนาวๆพอดีเลยเฮาต้มกินเป็นน้ำซ่าเบิ่งแน่นี่มันสิเป็นปูดไหม
มีหัวน้อยหัวใหญ่หัวซ้อพี่ก็มี
เฮากะเฮาจะต้มเทียละหลายต้มเทียละน้อยๆต้มแล้วเฮาก็เอาออกมาตากไว้แล้วก็มื้อรุ่นเฮาก็มาต้มอีกอันส่วนนี้บ่ได้ต้มเด้นี่เก็บไว้ได้กิน กินได้กินอีกฮอดปีหน้าพุ่นเด้นี่เฒ่า
ยามเขาฉีดยาล้างสารพิษดีต่อมันเหี่ยวดูล้างสารพิษ
อืม ป้องกันสารพิษได้พร้อมแต่ว่า
เหี่ยวบ่ต่ำละคันกินเข้าไปสองแก้วเหี่ยวบ่ต่ำละยี่สิบเที่ยมื้อหนึ่งเหี่ยวคราวเดียว
<laughs> เตี้ย แม่นบ่ อากาศมันหนาวนำ
อยู่พุ่นจะว่าเขาบ่อยากกินเนาะ
จิบจิบจิบ
ขี้คร้านลุกมาเหี่ยว
เฮ้ยคือกันล่ะครับกินน้ำร้อนบ้านเฮาเป็นน้ำเป็นน้ำเป็นกินออกคือชังจังชานี่ล่ะ บ่ขมบ่หยัง
ฝรั่งก็กินแทนชาต่อ
เออ โอ้ยมันถือว่าเป็นน้ำซ่าเลยตัวนี้เถ่า
อืม เขาอนุรักษ์อืมเขาเขาอนุรักษ์ไว้เขาแพงนำฝรั่งเห็น
แม่นบ่ เอออุ้ยดีได้โชคดีได้เจ้าได้มานี่ อย่าเป็นเจ้าบ่ได้มา
มันว่ามันหายง่ายเด้มันว่าสิออกสู่ต้นสู่ต้นเด้
อืม
มันมีน้ำเป็นบางป่าเด้
นี่
บางเมี่ยงผมสิออกอยู่แถว
อืม
ภาค
เฮ็ดจังไดสิได้มาอีกบ่ได้ไปอีกแล้ว
กลางกลางทั้งลงใต้
บ่ได้ไปอีกดอกบัดที่นี่บ่ได้มาดอกได้ยอมกินเอา
เขาเอิ้นว่า ไปได้ช่วงเก็บหมากแดง
อืม
บลูเบอร์รี่แดง แถว
พ่อใหญ่ตาได้มาตั้งแต่พุ่นละประเทศฟินแลนด์แต่เพิ่นสมัยนี้เพิ่นไปเก็บหมากไม้พุ่นละ
ทางอื่นก็บ่มี
นี่
มันสิมีอยู่แถวนั่น
เห็ดซาก้า
แถวหยังก็เมียง